Are you lonely? I can help.
เจ้าหนูขี้แงอามูมู จักรพรรดิแห่งเดมาเซีย จาวันโฟ สาวเสียงพิน โซนา ครึ่งคนครึ่งดราคิน วารัส ตังตอข้างมุนโด ขวัญใจสายแงน ซิงค์ เอาละครับคู่หู นี่มันแค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะครับ หากคู่หูชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเพื่อให้กำลังใจ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดข่าวสารทางการในช่อง PODS ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวปอจะนำพื้นหลังกราฟิกของแชมเปี้ยนทุกตัวเนี่ยมารีวิวให้คู่หูดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ไทยเนี่ยเปิด Closed Beta เป็นทางการนะ